โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ คอนเทนต์ตาม เอฟ ซี ขอนะครับว่า ให้พี่ยิงในระยะไกลๆ สอนวิธีการยิงที่ระยะไกลๆ แบบ เจ็ดสิบ เมตร แปดสิบ เมตรอ่าแล้วก็ หนึ่งร้อย เมตรนะครับอ่าเดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูนะครับ ผมจะตั้งเป้า เป้าหุ่นคนไว้ แล้วก็ จะยิงเป้าหุ่นคนก่อนทั้งหมด สองนัด อ่า แล้วเราก็ไปดูกันว่าลูกกระสุนมันจะไปทางไหนนะครับ ให้เรายิงดูทางปืนก่อน ก่อนที่เราจะยิงในระยะไกลๆ เพราะว่าจุดตัดกระสุนมันจะ มันจะต่างกันเอ่อบางทีก็บางกระบอกก็จะจุดจุดตัดกระสุนมันอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรเอ่อบางกระบอกก็อยู่ที่ห้าสิบบางกระบอกก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตร ทีนี้ผมจะทำการยิงทั้งหมดสองนัด จะยิงไปนู่นเป้านู่น เป้าหุ่นคนเลยเออ อ่าข้างหลังก็เป็นสนามยิงปืนมาตรฐานนะครับ อ่า อันนี้สนามยิงปืนมาตรฐาน เออ เดี๋ยวผมจะทำการยิง อ่า เดี๋ยวผมเอาลูกอันนี้ออกก่อน ยิงที่เป้าหุ่นคนว่ากระสุนมันจะไปทางไหน อืม
โอ้เสียงเพราะ
นะครับโอเคผม เคลียร์ปืนกดแมกกาซีน โอเคเคลียร์ปืน โอเคปืนปลอดภัยเดี๋ยวผมจะไปทำการตรวจเป้าดูนะครับว่ากระสุนมันไปทางไหน เราขึ้นทางไหน
ไปชี้ไปชี้ให้ดู ไม่ขึ้นไปเลย
โอเคนะครับผมยิงในระยะ เจ็ดสิบเมตร ลูกกระสุนก็จะ เข้าตรงนี้ เข้าในส่วนนี้นัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งก็ลูกกระสุนก็จะลงล่างมานัดหนึ่ง โดนตรงช่วง ช่วงเอว โดนช่วงนี้ แล้วทีนี้ เราจะขยับ ขยับถอยระยะไปอีก อ่า เมื่อเรายิงดูทางปืนเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะถอยไปถอยระยะไปใหม่ เดี๋ยวผมจะไปทำการยิงเพิ่มระยะไปอีก โอเคนะครับหลังจากที่เราไปตรวจเป้าเสร็จตรวจเป้าปืนเสร็จปืนได้เข้าตรงวง วงเก้าหนึ่งนัดแล้วก็ตรงช่วงเอวหนึ่งนัดนะครับเพราะว่าผมยิงในระยะประมาณเจ็ดสิบอ่าระยะข้างล่างเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะถอยออกมาอีก อ่าจะถอยระยะออกไปอีกสักประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเมตรนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูสองนัดยิงเป้าหุ่นคนเหมือนเดิม อ่าเราถอยถอยออกมาอีก
ใครวะ
อ่า โอเคนี่ให้พี่คนมือกล้องแกซูมนะครับอ่า ข้างหน้าก็จะเป็นเป้านะครับเป้าเป้าหุ่นคนเป้ามาตรฐานนี่แหละ อ่า เราก็ยิงใน อันนี้คือพื้นที่ส่วนตัวนะครับ อ่าเป็นสนามยิงปืนแบบมาตรฐาน standard standard
ใส่ลูกตาแตะ
เดี๋ยวผมจะทำการยิงประมาณสองนัด เดี๋ยวผมใส่ใส่ลูกก่อน
โอ้ยูทูบเบอร์น่าสงสารจริงแต่ แต่ในเป๋าเสื้อเอง
เออ คืออุปกรณ์ไม่ได้เอามานะครับ อุปกรณ์นี่ไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหน นี่ผมก็จะใส่ไปสองนัด อ่ายิงด้วยกระสุน bullet นะครับ อ่ากระสุนปลอกสแตนเลส ยิงไปสองนัดที่ระยะ ประมาณ แปดสิบกว่าเมตรนะครับอ่าเราจะรุ่นเวลาออกออกมาอีก ผมจะลองยิงให้ดูให้ให้พี่ซูมเป้าดูไกลๆนู่น อืมเป้าไกลๆนู่น อ่าเวลาเราเห็นมันก็จะเท่ากับศูนย์พอดีเลยถ้าเราเล็งในระยะไกลๆอ่า ให้พี่แกซูมให้ดูแล้วก็ซูมกลับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะทำการยิงให้ดูนะครับ อ่า อันดับแรกเราค่อยๆลากไกลนะค่อยๆกิบ กิบปืนแล้วก็จัดศูนย์ จัดศูนย์ให้มันนิ่งที่สุดเลย อย่าให้มันขยับแม้แต่นิดเดียว ค่อยๆเดินไกลไม่หายใจเข้าลึกๆอย่าให้มันสั่น เอานะครับโอเคนะครับเคลียร์ปืน อ่าลูกกระสุน หางสไลด์ ลั่นไกไปที่ทางที่ปลอดภัยโอเค ทีนี้เราจะมาตรวจเป้า นี่ลูกกระสุนก็จะลงล่างนะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่า นี่นัดหนึ่ง อ่านัดนี้ตรง นัดที่สองมาเหมือนเดิม มาตาม step เดิมนะครับนี่ step เดิมนัดแรกอันนี้ชุดแรกนัดแรกอันนี้ชุดที่สอง อ่า อันนี้นัดแรกนัดที่สองของชุดที่หนึ่งอันนี้นัดแรกแล้วก็นัดที่สองของชุดที่สองอ่ามันจะมาทางเดียวกันเลยเห็นไหม